สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ช่องกับเตยหอม Channel นะคะ อย่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
วันนี้มาทำเมนูอะไรครับ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะคะ อันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีหมูยอ มีไส้กรอก
แล้วก็มีลูกชิ้น
แล้วก็ลูกชิ้น
โอเค อันนี้เป็นอะไรคะ หมูบด
หมูบด
แล้วก็ตามด้วย หอมใหญ่
หอมใหญ่
แล้วก็ตามด้วย
น้ำปลา
ก็ตามด้วยผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วย
มะนาว
นาว แล้วก็ตามด้วย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ นี่เป็นน้ำตาลปี๊บ
ปี๊ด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 
แล้วก็ตามด้วย ผักขึ้นช่าย
ผักขึ้นช่าย แล้วก็ตามด้วยพริก
พริกซอย แล้วก็ตามด้วย
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
เล็ก
โอเค เดี๋ยวมายำกันเลยนะคะ
พยายามกันเลยค่ะ แต่แรกใส่เอาช้อน
อื่นก็ใส่
เอาช้อนนี้นะ
แรกก็ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน
น้ำตาลปี๊ดปี๊ด
ใช่
ปลาปี๊ดปี๊ด
น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้แค่ลง เอ๊ะ
แล้วก็ตามด้วย
เอาอันนี้ นี่ชน
ก็ตามด้วย น้ำมะนาว
มะนาว
น้ำมะนาว
เรียกว่ามะนาวก็ได้ใครๆก็รู้จัก เดี๋ยว
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวประมาณสองช้อนโต๊ะ
หนึ่งโอ้โห
ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรส
ปรุง ผงปรุงรส
โอเค
แต่แล้วก็คนต่อได้ไหม
ก็ตามด้วย
น้ำปลา
ปลา ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวค่อยชิมค่ะ
คนเลยไหม
คนเลยค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวคน
ให้เข้ากันก่อนนะ โอเค เลยค่ะ ต่อมาก็ใส่
หมูบด
หมูบด หมดเลยค่ะ คลุกให้เข้ากัน
ชอบที่สุดการหมูบด จะทำให้เสร็จแล้วจะทำให้เสร็จแล้วค่อยชิมดีกว่า
ต่อมาก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไปเลยค่ะใส่ให้หมดเลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
ลูกชิ้นให้หมดเลย
เอ๊ะ เฮ้ยอร่อยแน่นอน
ต่อมาก็ใส่
หัวหอมใหญ่
หอมใหญ่ใส่มาเลยค่ะ
อึบติด
โอเค คนให้เข้ากันเลยค่ะ
แล้ว
ต่อมาก็ใส่
มา
มะเขือเทศ
อย่าเพิ่งใส่พริกเพราะหนูจะกิน
อันนี้ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ใส่ครึ่งเดียวก็พอ
เดี๋ยวไม่ต้องใส่พริกก่อนนะหนูกินด้วย
ก็ช่วยคลุกให้
นี่คือช้อนที่ใส่ ไปบีบ
โอเคต่อมาใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ
วุ้นเส้น
มาช่วย เส้นร้อน
ร้อน ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะเดี๋ยวจะแบบกินไม่อิ่ม กินไม่อิ่ม
โอเคคลุกเลยค่ะ
กินมันดีไหมอ่ะเดี๋ยวชิมด้วยนะ ตอนนี้อยู่ไม่ไหวแล้ว ให้พ่อชิมก่อนพ่อชิมไหม
ชิมก่อนนะคะ
ชอบเป็นไง ได้เลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องเตยหอมชิมก่อนค่ะ
เลยขอชิมด้วยนะคะ
เดี๋ยวพ่อตักให้
โอเค
โอเค รสชาติได้ไหมคะ โอเคเอาช้อนออกเลยค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะใส่ใบ ขึ้นช่าย
ไม่ต้องใส่เยอะมาก
อันนี้ใส่ให้หมดเลยค่ะไม่เป็นไร โอเคเหลือไว้สักนิดก็ได้ค่ะ คลุกเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมเนื่องจาก ไมค์ของน้องเตยหอมตัดไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตพากย์ต่อเลยนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็ ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวผมก็ จะตักให้น้องเตยหอมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ใส่พริก เข้าไปนะครับเพื่อจะเพิ่มรสชาติเผ็ดนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ตักให้น้องเตยหอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะใส่พริกนะครับ ใส่พริกเข้าไปเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะครับ นี่น้องเตยหอมก็กินพลางๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้คลิปของน้องเตยหอมผมก็จะถ่ายให้ทุกวันเสาร์นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเตยหอมด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ เพิ่งเริ่มหัดทำคลิปทาง YouTube นะครับ เนื่องจากน้องเตยหอมอยากจะทำนะครับ ก็เลย ผมก็เลยสนับสนุนให้นะครับ แต่ระหว่างจันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะมีคลิปทำอาหารของผมเองนะครับ เพื่อเสริมเข้าไป อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นเมนูยำวุ้นเส้นครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่องเตยหอมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ